พบกันแล้วบดิกวันนี้ครับไปเองครับวันนี้ไปเที่ยวเล่กันแล้วครับ ไปลุ้นครับวันนี้จะได้ได้มั้งครับเรือยกบอกเดี๋ยวเราไปเล่กันว่าได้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 มั้งในบอกเลยนี่ นกกำลังยกอยู่ครับ เดี๋ยวเราคอยมาเล่ว่าเขาได้ได้มั้งเดี๋ยวเราเลยเขายกกันก้อนไกลๆครับผมไม่ได้ค้าไปเลยค้าไม่ทันตอนนี้ครับ เล่ไกลไปก่อนนะครับนู่นครับเรือยกบอกครับซูมเข้าไปแก่ๆดิ ดังน้ำเลยครับ นู่นครับขึ้นมาแล้วครับบอกครับ อือหือนู่นครับ ปุ่งแดง อืม นู่นครับเดี๋ยวยังบอกอือหือ
ใจนี้นัดสามขีดขึ้นเซ่ขีดแบ่
อือหือพี่น้องเอ้ย
นู่ดุกครับ
มันเลยพี่น้องเอ้ยนู่นดุกพี่น้องนู่น
เนี่ยเดี๋ยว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 นี่ดุกไป
โอ้
ดุกนัดแกงไปนัด ปัดปัดไปอ่า
อืมดุกเลยพี่น้องเอ้ยมันมันเร็วนี่ครับความสมบูรณ์วัวทาบางอย่างครับ
ของว่าตาเลยครับนี่
นี่ครับกระเดียวพุ่มวางเรือนี้ยกบอกได้ดุกมาแล้วพี่น้องเอ้ยอือหือ
นี่นัดใส่สามขีดกับสี่ขีด
ครับ